สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พวกเราทีมที่ 3 จะพาทุกคนไปชมสินค้า OTOP ที่พวกเราจะมานำเสนอกันที่ ตลาดน้ำดอนหวายนั่นเองค่ะ หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเชิญไปรับชมกันได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่ร้านน้ำพริกเผาไทยสอนสวรรค์ค่ะ น้ำพริกเผาไทยสอนสวรรค์เป็นสินค้า OTOP ที่ขายอยู่ในตลาดน้ำดอนหวายค่ะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์เดิมที่ทางร้านนำมาขายค่ะ และต่อไปนี้จะเป็นการที่เรานำน้ำพริกเผาไทยสอนสวรรค์มาต่อยอดกันค่ะ 1กระปุกของทางร้านนะคะ เราจะนำมาใส่ในภาชนะที่เราเตรียมมาใหม่ได้ 3 กระปุกค่ะ เมื่อเราบรรจุเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำผลิตภัณฑ์มาติดโลโก้ที่พวกเราออกแบบกันเองค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำผลิตภัณฑ์ของเรามาใส่ในแพคเกจจิ้งค่ะ โดยเราจะมีแคบหมูใส่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้กินกับน้ำพริกค่ะ เมื่อเราใส่ผลิตภัณฑ์ลงไปครบแล้วนะคะ เราก็จะทำการแม็กถุงค่ะ เพื่อไม่ให้ผลิตภัณฑ์ของเรากระจายออกมา และทำให้สวยงามยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ติดโลโก้ ช่องทางการขายนะคะ พวกเราจะลงโพสต์ใน Instagram และ Facebook ค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆใน Facebook หรือ IG เข้ามาสั่งซื้อได้ค่ะ จุดแข็งเป็นสินค้า OTOP ของอำเภอและจังหวัด เป็นสินค้าที่ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นอย่างคุ้มค่า จุดอ่อนมีคู่แข่งทางการค้าค่อนข้างมาก ช่องทางการขายน้อย โอกาสเป็นสินค้าที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน คนนิยมรับประทาน ความเสี่ยงมีผู้ผลิตจำนวนมากทำให้ยากต่อการเป็นจุดสนใจ สำหรับวันนี้ทีมที่ 3 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ